โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเจนะฮะในเกม Minecraft นะครับผมก็ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์มินิเกมของคนไทยนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์มินิเกม 1.14 นะครับผมเป็นมินิเกม Skywars นะครับผมก็ เมื่อกี้คืออัดมาแล้วแหละแต่ว่าลืมเปิดไมค์นะครับผมอันนี้ผมต้องมาพูด <laughs> ต้องมาอัดย้อนหลังอีกทีหนึ่งครับอันนี้เป็นการพูดย้อนหลังนะครับโอเคก็ มาดูกันเลยครับว่ามีมินิเกมอะไรบ้างนะครับนี่ครับมี2มินิเกมนะครับผมมีมินิเกม Skywars นะครับก็จะมี arena แบบ พวก arena 1 2 3 4 อะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ1 2 3 4นะครับกดเข้าไปอันนึงนะครับนี่เห็นไหมฮะ มันก็จะต้องรอคนนะครับให้ทั้งสองให้ครบ2คนนะครับ ก็จะเริ่มนับเวลานะครับ ก็ถ้าครบ8คนก็เกมก็จะเริ่มเลยนะครับนี่ฮะมีหีบด้วย <laughs> มีหีบด้วยเห็นไหม โอเคมี กิจด้วยนะครับแต่ว่าเรา ต้องกลับไปที่ spawn นะเห็นไหมกิจก็จะมีกิจหลายกิจเลยแต่ว่ามันต้องใช้เงินในเกมซื้อนั่นเองนะฮะ โอเค ผมจะกลับ spawn แป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่ spawn ฮะ โอเคเรามาดูมินิเกมอีกมินิเกมหนึ่งกันนะครับผมก็เป็น มินิเกม duel นะครับนี่ข้างหน้านี่เองฮะ นี่เห็นไหมฮะ มินิเกม duel เหมือนกันนะครับผมก็เป็นมีให้เลือก เป็นพวกสล็อต1 2 3 4นะครับก็กดเข้ามาละนะครับเดี๋ยว เห็นไหมถ้ามีคนเล่นมันก็จะนับเวลานะครับถ้าไม่มีคนมันก็จะ รออย่างนี้นะครับแต่ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งเข้านะครับผมแล้วก็รออีกคนหนึ่งเข้านะครับผมโอเค โอเคผมเอาอีกตัวหนึ่งเข้าแล้วนะครับผมนี่เป็น Windows นะครับ พอมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะจับเวลาเลยนะครับว่าเหลือกี่วินะครับก็จะเริ่ม นี่ฮะ มันก็จะตีกันนะฮะเป็นมันจะได้พวกชุดเกราะเพชรกับพวก ดาบเพชรมานะครับผม เห็นไหมฮะตีกัน พอตายก็จะไปเกิดที่สปาวนะครับแต่ว่าเกิดมา มันไม่มีนาฬิกาเห็นไหมมันไม่มีนาฬิกากดสกายวอลก็ไม่ได้เหมือนจะเป็นบั๊กนะครับจะเป็นบั๊กนะกดไม่ได้เห็นไหม กดเท่าไหร่ก็กดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองโดดโลกดู โดดฆ่าตัวตายเดี๋ยวว่ามันจะได้ไหม โอเค โดดฆ่าตัวตายไปแม่งก็ไม่ตาย <laughs> โอ้สุดยอด เนี่ยครับล็อบบี้ปุ๊บ โอเค ครับล็อบบี้แม่งก็ เหมือนเดิม โอเคผมจะออกเข้าใหม่นะครับผม โอเคพอเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยเห็นไหมมันให้ register อีกแล้ว ไม่รู้ทำไมนะเข้ามาใหม่แม่งให้ register ทุกครั้งเลยแบบ register ใส่รหัสอะไรก็ได้อะแล้วก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างเงี้ยก็ได้แบบ ใส่ไปอย่างงี้ก็ได้ปะอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าเล่น โอเคทีนี้มากด Skywars กันนะฮะ กด Skywars เสร็จแล้วเห็นไหม ทีนี้กดได้อะไรไหมแม่งต้องออกเข้าใหม่ถึงจะกดได้โอเคเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเล่นด้วยนะมาโอเค เข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะเห็นไหมฮะมันก็จะนับเวลานะครับผม1นาทีนะก็รอวนไปนะครับ โอเคฮะเกมจะเริ่มแล้วฮะเริ่มใน8 7 6 5 4 3 2 1 ยี่นับโคตรไวเลย โอเค2 1นะ เสร็จแล้วฮะมันก็จะบอกให้โชคดีนะคะ เรียบร้อยก็อยู่ในเกาะนะครับผมเกาะมีของแบบ โคตร epic นะแต่ว่าในมือถือมันเล่นค่อนข้างยากนิดนึงเห็นไหมของมันสลับกันอยู่เลย นะฮะ เล่นยากมากในมือถือนะครับถ้าเล่นมินิเกมนะ ในมือถือนี่ต้องเล่นพวกสร้างพวกสกายบล็อกอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับมันจะเล่นง่ายกว่า เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วต่อบล็อกไปผมจะไปเกาะตรงกลางนะครับไม่รู้ไปได้ไหมไม้พอหรือเปล่าอย่างเงี้ย ไปเกาะตรงกลางอะ3ไม้จะหมดละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองกระโดดดูนะฮะ ฮึบ <laughs> ล่วง โอ้ล่วงโอเคครับผมก็ เรียบร้อยไปแล้วครับกับมินิเกม Skywars นะครับผมก็โอเคครับ เซิร์ฟเวอร์น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเย้